สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาแนะนำแอปพลิเคชันสั่งอาหารออนไลน์เพิ่มกันอีกหนึ่งแอปนะคะ นั่นก็คือ Grab Food ค่ะ คุ้นชื่อกันไหมคะ ถ้าพี่พร้อมแล้ว หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเลยค่ะ เราจะไปโหลดแอปกันนะคะ ขั้นแรกนะคะ ให้พี่ๆไปโหลดแอปกันก่อนค่ะ สำหรับพี่ๆที่ใช้ iPhone เข้า App Store นะคะ หรือถ้าพี่ๆที่ใช้ Android ให้เข้าที่ Play Store ค่ะ เสร็จแล้วกดไปที่ตรงช่องค้นหานะคะ พิมพ์คำว่า Grab Food ค่ะ เราจะเห็นตรงแอปพลิเคชันเด้งขึ้นมานะคะ แล้วก็กดโหลดค่ะ เราก็รอจนโหลดเสร็จเรียบร้อยนะคะ พอโหลดแอปเสร็จแล้วเราก็กดเข้าไปในแอปนะคะ กดเข้าแอปมาหน้าแรกนะคะ แอปจะให้เรายืนยันตัวค่ะ เชื่อว่าพี่ๆทุกคนล็อกอิน Facebook ค้างไว้ในโทรศัพท์กันอยู่แล้วใช่ไหมคะ กดตรง Facebook เลยค่ะ กด Continue ค่ะ กดเข้าสู่ระบบด้วยแอป Facebook ค่ะ กด Open ค่ะ กด Continue ค่ะ ตรงนี้กด Skip ข้ามได้เลยนะคะ จากนั้นจะกลับมาหน้าของ Grab นะคะ ให้เรากรอกเบอร์โทรศัพท์เราค่ะ จากนั้นแอปจะส่งหมายเลขมาให้เรายืนยันตัวทางข้อความนะคะ เราก็กรอกหมายเลขไปค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะคะสำหรับการลงทะเบียน ต่อไปไปที่ขั้นตอนการปักหมุดกันนะคะ ให้กดตรงฟู้ดนะคะ จะสังเกตเห็นว่า แอปจะปักหมุดให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะคะ ถ้าเกิดตรงกับบ้านของพี่ๆแล้ว ก็สามารถเลือกดูอาหารได้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ตรง เราสามารถกดตรงคำว่า deliver to ค่ะ พิมพ์ชื่อหมู่บ้าน หรือว่าเขต หรือว่าแขวงหรือตำบลที่พี่ๆอยู่ได้เลยค่ะ พอเจอแล้วก็กดเลือกได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับการปักหมุด สมมุติว่าเราเลือกร้านได้แล้วนะคะ เราก็กดเข้าไปค่ะ ก็ร้านนี้นะคะ ค่าส่ง 31 บาทค่ะ เลือกเมนูที่เราอยากทานนะคะ ตรงนี้จะเลือกที่ต้มเลือดหมูนะคะ จะเห็นตรง Special นะคะ Special Optional ตรงนี้สามารถกรอกได้นะคะว่าเราจะไม่เอาอะไรหรือเอาอะไรเป็นพิเศษค่ะ ซึ่งตรงนี้จะกรอกไปว่าไม่เอาเครื่องในนะคะ กด Confirm ค่ะ เสร็จแล้วก็กด Add to Basket นะคะ แล้วเราก็เลือกเมนูต่อไปค่ะที่เราอยากทาน สมมติเลือกเป็นก๋วยจั๊บยวนนะคะ แล้วก็กด Add to Basket ค่ะ เพิ่มข้าวมาอีกหนึ่งอย่างนะคะ ขนมปังยวนเพิ่มอีกหนึ่งอย่างค่ะ นี่คือเมนูที่เราสั่งนะคะ ตรงนี้ตรงที่อยู่สำหรับจัดส่งอาหารนะคะ ถ้าเกิดว่าเราปักผิดนะคะ เราก็เข้ามาแก้ได้ตรงนี้นะคะ โดยการใส่เลขที่ที่อยู่ของเราให้ถูกต้องค่ะ เมื่อแก้ไขถูกต้องแล้วกด Save Address นะคะ มาดูเมนูของเรานะคะ ตรงนี้ก็จะโชว์เมนูทั้งหมดที่เราสั่งนะคะ 135 บาท แล้วก็ค่า Delivery นะคะ ค่าส่ง 30 บาทนะคะ ต่อไปสังเกตตรงช่องนี้นะคะ คือวิธีการจ่ายเงินนะคะ วิธีจ่ายเงินง่ายที่สุดก็คือเงินสดนะคะ กดตรง Cash ค่ะ เราจะเห็นตรงช่องขวามือนะคะ จะมีคำว่า add promo นะคะ ตรงนี้จะเป็นสำหรับใส่โค้ดส่วนลดนะคะ ซึ่งของ Grab Food เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราใช้งานครั้งแรกนะคะ จะเห็นส่วนลดนะคะของ New User เราก็กด Use Now ค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้มันก็จะลดให้เราลดลงไป 50 บาทนะคะสำหรับ New User เมื่อเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างนะคะ กดตรง Place Order ค่ะ แอปพลิเคชันก็จะ process ให้เรานะคะ ตรงนี้เป็น confirm ให้ไรเดอร์นะคะว่าเราสั่งอาหารจริงๆ ตรงนี้ก็กด send ไปก็ได้ค่ะ จากนั้นแอปก็จะโชว์นะคะว่าเป็นไรเดอร์คนไหนเข้าไปรับอาหารให้เรา แอปก็จะโชว์เวลานะคะว่าอาหารจะมาถึงเราใช้เวลาประมาณกี่นาทีนะคะ ตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับวิธีการสั่งอาหาร อย่าลืมเตรียมเงินจ่ายไรเดอร์ด้วยนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการใช้แอปพลิเคชันสั่งอาหารออนไลน์ง่ายๆบนโทรศัพท์มือถือ เป็นยังไงกันบ้างคะทำได้ไหมคะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านไหนมีคำถามหรือคำแนะนำเพิ่มเติม สามารถฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง A Daily ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ